ย่านนี้มีของอร่อย พามาแถวเมืองทองธานี ไม่ได้มาดูงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์แค่อยากให้รู้ว่ามีร้านใหม่ก๋วยเตี๋ยว100ชาม
วันนี้มาย่านเมืองทองธานีครับคุณผู้ชมเลยกรมที่ดินมาหน่อยนะครับจะเห็นตึกร้างอยู่ขวามือนะครับตรงข้ามตึกร้างนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่อยู่ร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยว100ชามเอ๊ะชามละ100หรือเปล่าแต่มีข้อมูลบอกว่าไม่ใช่ชามละ100นะครับเขาขายแค่100ชามแล้วก็เลิกมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าขายแค่100ชามหรือว่าเจ้าของร้านจะรวยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยครับร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยว100ชาม สวัสดีครับโอ้โหเจอตัวแล้วเจ้าของร้านพี่เบนะฮะผมถามเรื่องชื่อร้านก่อนชื่อร้านเก๋มากชื่อเนื้อทองไก่เงิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะบอกว่าเนื้อทองไก่เงินเนี่ยคือร้านนะผมขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับ
กับข้าวหน้าไก่ผมก็เลยเหลือแค่เนี้ยเนื้อทองไก่เงิน
อ๋อคือขาย2เมนูนี้เป็นหลักป้ายมันขึ้นใหญ่มากบอกว่าก๋วยเตี๋ยว100ชามบางคนไม่รู้ขานมาเอ๊ะชามละ100หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
100ชามคืออะไรครับพี่
ก๋วยเตี๋ยว100ชามหมายความว่าผมอยากขายทั้งหมดทั้ง product ทั้งหมดของร้านเนี่ยแค่100ชาม
ขายแค่100ชามเท่านั้น
ใช่ใช่
ไม่มากกว่านี้
ไม่มากกว่านี้
พี่รวยแล้วใช่ไหม
ไม่รวยแต่พี่บ้า
ไม่แล้วเดี๋ยวทำไมแล้วถ้าเกิดออกรายการไปสมมติคนแห่กันมาเกิน100คนอยากจะกินคนหนึ่งกิน2จาน3จานแล้วไม่พอทำไงอ่ะ
หมดก็รอไปไม่เป็นไร
รอไปกินคนอื่น
รอกินคนอื่นจะเห็นว่าถ้าเป็นขอบสีฟ้าเนี่ยคือโกเบ
ครับ
มี15ชาม วากิวมีอีก15ชามแล้วตรงนี้มี40ชามข้าวหน้าไก่มี30ชามจบแล้วไม่ขายแล้ว
เห็นบอกว่าเนื้อที่นี่ก็เป็นเนื้อไม่ธรรมดา
เอาเนื้อธรรมดาก่อนที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยเฟรนช์เนี่ย
เนื้อธรรมดา ครับ
ไทยเฟรนช์เนี่ยเราใช้วัวขุน
อ๋อ
คุณภาพเดียวกับโคยางคำแต่เกรดสูงกว่าคือ KU Beef ของ
ครับ
KU Beef จะมี3เกรดก็คือ Choice Select Premium ที่ร้านเลือกใช้ Premium ครับ
ชามเท่าไหร่พี่ชามเท่าไหร่
ไทยเฟรนช์เนี่ยแค่40 บาท
ไทยเฟรนช์ทั่วไป40
เนื้อตุ๋นเนี่ยก็ไทยเฟรนช์วากิวเนี่ยเราเป็นเนื้อนำเข้า
ครับ
นะครับเป็นออสเตรเลียนวากิว
ฮะ
เรามี15ชามเรานำเข้ามาจากออสเตรเลีย
ครับชามเท่าไหร่ครับ อีกอันหนึ่งคือ
130 โกเบครับ
โกเบอันนี้เท่าไหร่ครับ
โกเบก็เป็นออสเตรเลียนโกเบเหมือนกัน100เดียวเหมือนกัน
100 เดียว
ครับ
พี่คิดว่าร้านของพี่เนี่ยเนื้อทองไก่เงินเนี่ย มันน่ามาลองลิ้มน่ามากินดูแล้วอยากมากินเพราะมีอะไรดีบ้างครับ
ผมว่าที่มีดีเนี่ยผมว่าน้ำซุป แล้วก็คุณภาพของเนื้อ
ครับ
ครับเพราะว่าเนื่องจากเนื้อที่เราเลือกเนี่ยในทุกอันเนี่ยผมจะไปเลือกเอง แล้วก็คัดเองเพราะฉะนั้น100ชามเนี่ยมันถึงทำให้กับทุกคนมีความสุขได้
วันนี้นะครับผมขอพี่เบเนี่ยเขาลองเนื้อวากิวแล้วก็ข้าวหน้าไก่และเห็นไหมครับว่ามันแปลกตรงนี้ว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวนะ เขาจะวางเนื้อวากิวมาแบบนี้แล้วก็มีพริกน้ำส้มมีเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆเสร็จแล้วท่านต้องเอาน้ำเดือดๆน้ำซุปที่เขาปรุงเนี่ยราดลงไปเองเพราะว่าเนื้อวากิวเนี่ยเขาจะไม่ต้องแบบว่าสุกมากเห็นไหมพอราดไปเนื้อมันจะโอ้โหเปลี่ยนสีทันทีจนเรียกว่าประมาณมีเดียมมีเดียม ผมบอกเลยนะคนที่ไม่ชอบเผ็ดจัดจ้านเนี่ย ที่เบเขา develop จนน้ำซุปเนี่ยโอเคแล้วไม่ต้องปรุงก็ได้ ที่สำคัญมีแค่100 ชามแล้วหมดแล้วหมดเลยไม่เพิ่มไม่เพิ่มแน่พี่
ไม่เพิ่ม
แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอ้ถ้างั้นโอกาสมีน้อยครับรีบมาชิมกันแล้วกันอยู่เมืองทองธานีแค่นี้เองนะครับ